มาต่อกันเลยนะครับผมอาจจะลงชิปบ่อยหน่อยนะเพราะว่ามีเน็ตเว้ยมีเน็ตแล้ว <c oughs> ก็เลยอัพชิปได้ตลอดเวลาผมมีหลายเกมที่อยากเล่นนะครับ <c oughs> ก็เลยเรียบๆหน่อยประมาณนั้นนะครับนะเข้าใจกันหน่อยนะวัยรุ่นอ้า เอ้าอะไรวะที่มานีนากูกูได้ขับเรือปะเจ๋งเลย ต้องตัดไหมเนี่ยใกล้ถึงแล้วฮิจอดลงได้เลยไหมวะลงดิอ๋อลงได้อยู่โอเคขึ้นมันก็ว่ายน้ำไม่ปกตินี่หว่าปกป้องพยานได้เลย แม่งกระุนเบา่ะปืนเบามากเลยอือย,ยากนะแบบนี้ปืนเบาอ่ะมาแล้วมาแล้วยิงไกลๆเลยกว่ามึงจะมาถึงกูยิงมึงตายก่อนเอาดิ เอานัดว่าสิบเอ็ดวะถือว่าไม่แรงนะยุงเยอะเว้ยแรงมาแม่งยุงเต็มเลย านนะพาพยานไปโรงพายบาบาลกลับมีศัตรูแม่งยืตนต้อนรับไอฝุ่นเวไปไอฝนเวไปไอเขาบึงไอเขงมึงเว้ยอุ้ย ตูแม่งอยู่ทุกที่เลยกูรัดโขกรัดเขาแล้ว <c oughs> อย่า้วอย่ารอนายทำอะไรไม่ใช่กูมไม่ได้ให้มึงตาอยอีอะ <c oughs> Degenerate gambler to whom I had loaned a significant sum of money, and is my business, and who has now fallen behind on his payments towards said loan. And ขึ้นรถอีกแล้วแม่งรถคันนี้มันขับยากไปใช่หรอวะรับนักพนันที่คาสิโนไกลไหมบอวานี่อ่ะไกลนะดูทรงแล้วไม่ไกลเวยอยู่ไ่ใกล้เองอ่ะ ไหนก็ตัดแล้วก็ตัดเลยเอาเข้าข้างไหนเนี่ยโอ้โหเราชอบเข้าทางตรงไงเออเราไปชอบอ้อมนะกูเกลียดไอ้รถคันยาวแม่มาขับยากอนะ่ะโถอะไรวะ มันคุยต่อไวื่ีกี้นี้คุยหาอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปอันนั้นเรานะสต็อปดูเอาเลยกูโดนตำรวจไล่เหรอทำไมกูติดดาววะลูด,ด,ดีก็ติดดาวอ่ะ ตำรวจแม่งตื้อวะ่ะโคตรตื้ออ่ะต้องเสียกล่องเลือดแล้วเฮ้ย <Yeah. S 2> ภารกิจยากว่ะ ยากก็พอกับไอไวกัรดเลยแขงสตาไวกัรดนะ่ะกูจะเห็นแม่นกสะพานเนี่ยโอ้ยเอ้ย

กำจัดยามจัดให้ี๋ยวเนะี่ยรถเหรออ้าวสวยเลยครับแบบนี้กูเล่นรถทำแม่งเลยกูไปยิงแม่งแล้วตายยากไอ้เวนอืมโอ้โหสุดยอดพูดได้แต่ว่าสุดยอดแตกหมดบอกเลยมึง ต้องตายอ้าวไม่ตายยิง <g ül> ในรถก็ได้หุ้ยบอสมาว่ะบอสมาอยู่ในรถปลอดภัยสุดเว้ยกูเรียนมาเรียนมาอยู่ในรถปลอดภัยสุด อะไรมาเลย,ม,เลยมึงออกมาเลยมึงออกมาเลยเอาไอสัตว์กดเปรกกำฮี้อะไรอืมทำไมต่ำไม่ตายวะลงก่อน มันอยู่ในบ้านอนะไม่ยอมออกมายิงได้ไหมยิงไม่ได้ด้วยอ่ะค่อยตอดก็ค่อยตอด,อ,ตอ,ดอ้าวเรียบร้อย อะไรเะไอว้อะไรสุบเหรอซ่อนตัวซ่อนตัวรอเอาซ่อนตัวรอหายเหรอยิงเออไงต่อพี่ โอเคพึ่งพึ่งโคษนาเรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะไปไล่ไก่มานะครับนะไก่มันเข้าเข้าแปลงผักนะไก่นีโคตรน่ารำคาญเลยไม่ใช่ไก่ผมนะเอออ้อโฟมบี้โอ้ว่าอะไรวะเนี่ยกลายเป็นเกมยิงผีซ่แล้วที่นี่มีแต่คนแปลกๆดูไม่เป็นมิตรเลยโอ้คนคนบ้านมันเงี้ยคนบ้านมันเป็นอย่างนี้เหรอ น่าจะคุณนะเจสสูงนี้อ่ะกลับไปหามารีมารีอ่โอเคมารีก็เห็นแล้วล่ะที่แรกอ่ะเพิ่งมาพูดนี่แหละคุ้มกันคุ้มกันดีมารีละมันสู้ไม่เป็นหรอวะมารีมีมีมีปืนหรือเปล่าปืนมีปืนทำไมไม่มีเนี่ยเขี้ยมีปืนนี่ล่า เอ้ท่านี้ทา่านี้ไอ้ซาทางนี้มันขึ้นมาแล้วมึงแจกปืนกูได้ไหมกูอยากได้ปืนใหม่อ่ะแบบนี้สู้ไม่ได้เนี่ย <c oughs> ตายมาจากไหนเยอะแยะวะทีคุณภาพอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมากูไม่ต้อนรับมึงไม่ต้อนรับมึง โอเคฟาร์มวิดีโอเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไปอ่านที่อะไรก็เป็นอย่างนี้แหละไม่แล้วเหรออย่าบอกนะว่าป้องกันรถเพื่อชีวิตมารี ใส่เป๊ะเลยดีถ้าผีมาไล่แต่กูอะถ้าผีไล่รถตะมือชิบหายกำจัดกจัให้คูค่คำผมกำจัดอยู่แล้ววิ่งไปไหนวะ, <g üler> <g üler> ะวิ่งอ้าวิ่งโอ้โหด่วนมกมาเร็วมาเร็ว อ้ากูเข้าไปไม่ได้ด้วยนะมึงอืดอาดนะผีไอ้ผีเหียเอ้ยกูกดตีนหรือเปล่าเนี่ยกว่าจ,จะมายี่ไม่ตายด้วยนะเน็ตกูชาหรืออะไรวะไอ้คู่ครามมื่อไรคู่ครามไม่ตลอดอนะ่ะ ก็จะเดินวิ่งมาได้โอ้อยยืนลอยเนี่ยยืนลอยนะยนยนะฟ้าเหรอเออไพ่คุกคมหมดยังวะเอาต้องเดินไปด้วยหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ยอ้า วิ่ยเหี้ยยูไหนวะลลางกูเลยเขาตีเฮี้ยะไรเนี่ยเอานี่ไงเล่นไอ้นี่ดีโอ้ยไอป๊อเกนี่แม่งไต่างงตายจากแก๊งสตาร์ว้กัดเลยเหี้ยเหมือนกันโอเค คู่คาาอีกแล้วคู่คาาทั้งเกมอะอยู่ไหนอีกมาเร็วอุ้ยเฮียม,มาใกล้ใกล้เลยโอ้มันตะวัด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 ฆ่าฝาตูใหม่เฮียฝาตูใหม่ศัตูใหม่ก็มาขึ้นรถออก ออกทางไหนวะออกทางนี้เหรอเอ้าร้อยกูก่อนเอออ้าว,ว,าเ,ออาวเจลงมาทำไมกับแก เฮียพอได้แล้วร้องทำพี่อยอะไรวะตุแกแม่งคุกคามเยอะจังวะพวกมึงมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยอุ้ยเฮียอุ้ยอุ้ยพ่อมึงตัวใหญ่เข้าฝาบ้านกระตุกกระตุก แหลกเลยเครื่องกูวิ่งวิ่งวิ่งเลยตรงนี้วิ่งเลยมันแหลกไอ้เหี้ยมันแหลกมมนเข้าใจไหมว่ามันแหลกอะ่ะ แอกลยว่าดา่าเมื่อกี้นี่เนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะมันแหลกอ่ะผีตัวใหญ่กินเฟมเลย หวังว่าจะง่ายนะนี่ละมังโรงงานล้าง เฮียมีท้าด้วยเอาเอาเอามางี้สวยครับมางี้สวยส่วนแม่งไม่โดนหานเลยเลยลบเนี้ยไปไหนวะพอละคุณลงละเสี่ <c oughs> ia, ยยิงยากไป ต้องอา้ามันอยู่ในบ้านนี่ว่าอยู่ในโกดังเข้าไงวะเนี่ยสเต็ปเดิมปีนอ้าวสวัสดีวัยรุ่นโอ้ยยุงแม่งเอ้ยยุงเยอะว่ะโอ้โห อยู่ตรงไหนกว่าินเออศัตรูยิงแรงขึ้นนะเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลยเอ้าเฮียแม่งอยู่ได้หลือเป็น,นี้่มั้งมึงก็ไม่ออกมานะโอ้ยเฮียหอแม่งแรงไปบางที ทำไมมีศัตรูอ่ะไม่รู้อ่ะกูวิ่งก่อนอ,อ๋อมีศัตรูใหม่แล้วเชีย่ยขโมยของแนละ้วรอบนี้เลือดเต็มตัวเลยเอ,อ้าขึ้นทำไมลงอีกยลงแป๊บหนึ่งนะไล่ไก่เช่นเคยครับไก่นี่เป็นปัญหามากเลยแถวบ้านผมเน่ย ประตูหรือเปล่าวะประตูนี่แหละประตูขึ้นไปสวยโอ้โหเฮีย้ยเฮียเฮ้ยๆๆไปยังไงวะโอ้มน้องไต่นี่เอาไอ้เฮีย้ยโดนมาหาเอ้าเออไอสัตว์เกมมึงนี้โคตรชอบเลย เวีนี้ปีนขึ้นอย่างนงี้มันอยู่ด้านบนอะ่ะไอ้นี่ใช่ไหมไปเลยโชคดีอุย๊ยก็ยังยิงโดนอีกนะฮุยตำตำกูไปเลยไม่ยิงแล้วกูจะตายอยู่แล้วอ๋อ ลงเอา้าจอดได้ดีจอดได้ดีแม่งยากเอาาว้กัดอติงกันเนี่ยโอ้ยใครที่เข้ามารับชม <c oughs> ก็ฝากกดไลค์กดฝาบคาใครให้ผมด้วยนะครับ